والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตายิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์อยู่เสมอพี่น้องที่รักขอแล้วครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺ ได้ทรงประวิงเวลาลมหายใจให้เราได้มีชีวิตอยู่ณ วินาทีนี้ครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในความกรุณาเมตตาของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้เราได้รู้จักอิสลามนะครับเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางที่อัลลอฮ์ได้ทรงมอบให้แนวทางของท่านนบีเป็นแนวทางที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยแล้วก็เพื่อความรอดปลอดภัย ทางชีวิตทางในโลกนี้ และ ก็โลกหน้าครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับ ความมุ่งหวังพยายามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะเผยแพร่อิสลาม ครับการเผยแพร่อิสลามแก่เผ่าต่างๆและบุคคลสำคัญนะครับผมย้อนไปอีกนิดนึงนะครับในเรื่องราวถ้าพี่น้องได้ติดตามก็จะพบว่าก่อนหน้านี้ก็จะเรียนนำเรียนกับพี่น้องนะครับในแต่ละบทแต่ละตอนเรื่องราวของท่านนบีนะครับวันนี้เรา ย้อนไปนิดหนึ่งถึงการเผยแพร่อิสลามแก่เผ่าต่างๆและกับบรรดาบุคคลสำคัญสำคัญทั้งหลายนะครับในเดือนซุลกอดะห์ปีที่สิบ ของการเป็นนบีตรงกับช่วงท้ายของเดือนมิถุนายน หรือจะเป็นช่วงแรกของเดือนกรกฎาคมปีคริสต์ศักราชที่หกร้อยสิบเก้าครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมายังเมืองมักกะฮ์เพื่อนำเสนออิสลามแก่เผ่าและบุคคลสำคัญต่างๆและช่วงเวลานั้นเนื่องมาจากใกล้ช่วงเวลาที่ผู้คนจะเดินทาง มาอย่างมักกะฮ์ทั้งทางเท้าและก็ทางพาหนะอูฐเพียวทุกตัวผู้คนจากทั่วสารทิศก็จะมารวมตัวกันเพื่อทำฮัจญ์เป็นฮัจญ์ก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเพื่อร่วมเป็นพยานในผลประโยชน์ของพวกเขามาเรื่องของผลประโยชน์ ทั้งเพื่อกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ในวันที่รู้กันอยู่แล้ว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงใช้ช่วงโอกาสนี้แหละครับเข้าไปหาแต่ละเผ่าเพื่อแนะนำอิสลามแก่พวกเขาและก็ดะวะห์เชิญชวนพวกเขาไปสู่อิสลามเจกที่นี้ท่านนบีได้เชิญชวนพวกเขา ในตั้งแต่ปี ที่สี่ของการเป็นนบีนะครับมีใครบ้างนะครับที่เป็นเผ่าต่างๆที่ ท่านนบีได้ที่ที่ถูกแนะนำให้รู้จักอิสลามนะครับท่านอิหม่ามซุรีได้กล่าวนะครับว่า รายชื่อเผ่าต่างๆที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยไปหาแล้วก็ดะวะห์พวกเขานะครับมี อยู่จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ท่านนบีเนี่ยเคยไปหาด้วยกับตัวของท่านเองเลยนะท่านนบีได้ให้เกียรติคนเหล่านั้นมากก็ได้แก่บนูอามิดบินบินซอซอะมุฮาริบบินซอซะซอซอฟะ ฟาซาระคอซานมุรเราะห์ฮานีฟสุไลส์อับบานูนัตบานูอัลอัลบักกะ นะครับ กินดะกับอัลฮาริดบินกะซุเราะห์อันฮะดอรมีแต่พวกเขาทั้งหมดเขาทำไมครับ คนเหล่านี้เป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้ากลุ่มชนของตระกูลต่างๆแต่ถ้าว่าสิ่งที่พวกเขาตอบรับนบีนั่นก็คือปฏิเสธท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธในการเรียกร้องไปสู่ อัลอะกีดะห์อัลวะฮิดคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลวะฮดะห์ต่ออัลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวพวกเขาปฏิเสธท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับใน เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับในในนี้ท่านอิหม่ามตุรมิซีรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับในมุกตะซอสซีเราะห์อัลรอซูลโดยเชคอับดุลลอฮ์อันนัจดีครับหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับได้ บันทึกและก็รวบรวมไว้นะครับ เผ่าต่างๆนะครับที่ท่านอิหม่ามซุรีได้ ระบุก่อนหน้านั้นท่านนบีไม่ได้แนะนำอิสลามแก่พวกเขาในปีเดียวกันและก็ไม่ใช่ ในช่วงสำคัญนะฮะเดียวกันทั้งหมดแต่มีการแนะนำอิสลามแก่พวกเขาตั้งแต่ปีที่สี่ของ การเป็นนบีนะครับมาจนถึงช่วงของการทำฮัจญ์ก่อนจะมีการอพยพจึงไม่สามารถระบุปีที่ท่านนบีได้นำอิสลามให้แก่แต่ละเผ่าได้อย่างเจาะจงถึงแม้จะมีบางเผ่าที่อัลลามะนะครับอัลมาซูรอัลมาซูรฟูรีได้ระบุชัดเจนว่าได้รับการแนะนำอิสลามในช่วงฮิจเราะห์ศักราชที่สิบก็ตาม นะครับอ่าช่วงฮัจญ์อ่าขอโทษช่วงฮัจญ์ปีที่สิบของการเป็นนบีนะครับ ดูในหนังสือเราะห์มะตัลลิลอาลามีนนะครับได้กล่าวถึง รายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องนี้นะครับที่มาดูบานูกัลก่อนหนึ่งจากนั้นที่เป็นตระกูลนะครับบานูกัลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปหาตระกูลหนึ่งของพวกเขาซึ่งรู้จักกันดีครับว่า บานูอับดุลลอฮ์ท่านนบีได้ว่าพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์พร้อมกับแนะนำตัวของท่าน แก่พวกเขานะครับแก่พวกเขาแหละ กระทั่งท่านนบีได้กล่าวกับพวกเขาว่า อัลลอฮ์ ได้ทำให้ชื่อบิดาของพวกท่านดีเลิศที่สุดแล้วแต่พวกเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสนอแก่พวกเขา ตระกูลที่สองก็คือบานูฮานีฟนะครับหรือบานูฮานีฟะห์ท่านนบีได้เข้าไปหาพวกเขาตามที่พักอาศัย โดยดะวะห์พวกเขาไปสู่อัลลอฮ์พร้อมกับแนะนำตัวท่านแก่พวกเขาแต่ทว่า ไม่มีชาวอาหรับคนใด ที่แต่ไม่มีไม่มีชาวอาหรับคนใดที่ปฏิเสธท่านนบีจะเลวร้ายไปกว่าพวกเขาอีกแล้วนะครับบานูฮานิฟะห์เนี่ยทำกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนักมากนะครับในการดูถูก เหยียดหยามต่างๆ กลุ่มชนที่สามก็คือตระกูลเผ่าอีกนั่นก็คืออีกตระกูลหนึ่งก็คือบานูอามีรบินซอซาท่านนบีเข้าไปหาพวกเขาและเชิญชวนพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์ พร้อมกันนั้นแนะนำตัวท่านแก่พวกเขาทำให้บุไฮเราะห์บินฟิรอสซึ่งเป็นคนหนึ่งเผ่านั้นกล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ถ้าหากฉันจับเด็กหนุ่มชาวกุเรชคนนี้เอาไว้แน่นอนชาวอาหรับก็จะจัดการ ชาวอาหรับทั้งหมดก็จัดการกับเขาหลังจากนั้นเขาจึงกล่าวกับท่านนบีว่าเจ้าคิดอย่างไรหากพวกเราสัตยาบันต่อการต่อภารกิจของเจ้า แต่แล้วอัลลอฮ์ก็ให้คนต่อต้านเจ้านั้นมีชัยเหนือเจ้าและพวกเราจะอยู่ในสภาพใดหลังจากที่ไม่มีเจ้านั้นไม่มีเจ้าแล้ว เป็นคำดูถูกท่านนบีอย่างมาก ท่านนบีจึงตอบว่านั่นเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซึ่งพระองค์จะจัดการตามที่พระองค์ทรงประสงค์ บุไฮรอจึงกล่าวแก่ท่านนบีว่าหากวันหน้าอัลลอฮ์ให้คนอื่นมีชัยเหนือเรา แล้วเราจะปล่อยให้ต้นตอของเราถูกชาวอาหรับจัดการก่อนนั้นหรือ แน่นอนไม่จำเป็นที่เราต้องยอมรับภารกิจของเจ้าโอ้มุฮัมมัดในที่สุดพวกเขาก็ปฏิเสธท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดูสิครับ ตอนนบีได้ถูกกระทำต่างๆนะครับถ้าเป็นผมหรือเป็นใครเนี่ยพี่น้องครับ จะทนได้ไหมนะนะครับแต่นี่คือตัวอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับบานูอามิดนะครับเมื่อบานู อามิดเสร็จจากการทำฮัจญ์แล้วเดินทางกลับ ภูมิลำเนาของตนพวกเขาก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถไปทำฮัจญ์ได้เนื่องจากชราภาพแล้ว พวกเขาเล่าว่ามีเด็กหนุ่มชาวกุเรชคนหนึ่ง เป็นคนของบันิอับดุลมุตตลิบเข้ามาหาเรา เขาอ้างว่าเป็นนบีและร้องขอให้เราคุ้มครองเขาและทำภารกิจร่วมกับเขาและเข้ามายังดินแดนของเรานะครับก็ไปบอกกับกลุ่มชนของเขาที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมายังเมืองมักกะฮ์นะครับในช่วงฮัจญ์ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นจึงวางมือของเขาบนหัวของบุไฮรอแล้วก็บอกว่า โอ้บันิอามิรเอ๋ยยังมีวิธีใดที่สามารถยังมีวิธีใดที่สามารถแก้ไขมันได้อีกหรือไม่ เราจะยอมพลาดโอกาสที่สำคัญนี้หรือ ขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตอยู่หนึ่งอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์คนที่จะกล่าวดังนั้นต้องเป็นลูกหลานของบันบันีอิสนบีอิสมาอิลเท่านั้นต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน สติปัญญาของพวกเจ้ายังมีอยู่หรือขณะที่พวกเจ้าปฏิเสธการเชิญชวนของเขา นะครับคิดเห็นกันคนละคนละต่างคิดต่างกันเลยนะบรรดาผู้ที่อาวุโสชรากับที่ไม่สามารถที่จะไปทำฮัจญ์แบบญาฮิลิยะห์ในยุคนั้นได้เนี่ย เขากล่าวบอกว่าสิ่งที่พวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าพลาดพลาดโอกาสมากๆเลย สิ่งผู้คนคนที่จะพูดอย่างนี้ได้ต้องเป็นคนที่สืบต่อต้องเป็นนบีท่านสุดท้าย เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางก่อนหน้านั้นก็คือที่อัลลอฮ์ได้ทรงส่งครับต้องเป็นลูกหลานของนบีอิสมาอีลแน่ๆพวกเจ้าพลาดโอกาสกันไปได้อย่างไรพวกเจ้าปฏิเสธการเชิญชวนของเขา ใน ท่านอิหม่ามอิบนุฮิชามนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับได้พูดถึงนะครับในเหตุการณ์นี้เล่มหนึ่งหน้าสี่ร้อยยี่สิบสี่และ สี่ร้อยยี่สิบห้าครับ เอ่อแล้วต่อมาก็คือบรรดา บรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ศรัทธาที่ไม่ใช่ชาวมักกะฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ดูสิครับว่าความมุ่งหวังความพยายามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุ่งหวังต่ออัลลอฮ์ กลางวันพยายามกับมนุษย์ในการเรียกร้องดะวะห์เชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์กลางคืนท่านนบีได้ร้องทุกข์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอให้พระองค์ ได้ทรงช่วยเหลือครับ ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เผยแพร่อิสลามต่อบรรดาเผ่าและเหล่าคณะผู้แทนทั้งหลาย ท่านนบี ก็ได้เผยแพร่อิสลามต่อบุคคลต่างๆด้วยปรากฏว่ามีบางคนให้การตอบรับด้วยดีอัลฮัมดุลิลละห์ และมีหลายคนทีเดียวที่ศรัทธา ที่มีศรัทธาศรัทธาหลายคนที่ศรัทธาต่อท่านนบีหลังจากช่วงทำฮัจญ์ผ่านไปไม่นาน มาชาอัลลอฮ์นี่คือข่าวดีนะครับโดยมีตัวอย่างนะครับหลายท่านนะครับที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หนึ่งจากนั้นก็คือท่านสุวัยบินซอมิตเป็นนักกวีคนหนึ่งที่มีความฉลาด เขาเป็นชาวยัสริบชื่อเมืองมะดีนะห์ในอดีตนะครับยัสริบจะเรารู้จักดีนะครับปัจจุบันก็คือเมืองมะดีนะห์นั่นแหละนะครับกลุ่มชนของเขาเรียกเขาว่าอัลแกมินนะครับผู้ผู้ที่มีความสมบูรณ์แบบชายที่มีความสมบูรณ์แบบเนื่องจากสีผิวของเขา ความสามารถในการร่ายบทกวีของเขาเกียรติศักดิ์ ชื่อเสียงของเขา นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงดะวะห์เชิญชวนให้เขารับอิสลามเขากล่าวกับท่านนบีว่าบางทีท่านอาจมีอะไรบางอย่างที่ฉันมีอยู่เหมือนกันเพราะว่าท่านเป็นนักกวีนะครับแล้วก็เหตุการณ์ดังนี้แหละครับที่เกิดขึ้น กับท่านนบีนะครับแต่ปรากฏว่าสุวัยบินซอมิตเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับที่ท่านนบีได้บอกกับเขานะครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องได้ติดตาม ลองมาใคร่ครวญพินิจพิจารณาดูทั้งเป็นการตัวผมเตือนตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกันครับว่า บางทีแล้วนะครับความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเรา คงจะไม่หนักหนาสากันไม่ว่าจะด้านของความหิวโหยการทุกข์ทรมานการถูกกระทำย่ำยีต่างๆการถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกทำร้ายรังแกถูกดูหมิ่นเหยียดหยามทั้งหมดเมื่อนำมารวมแล้วนะพี่น้องครับ คงจะไม่เท่ามันอาจจะเพียงแค่เศษฝุ่นที่ติดเท้านบีซะด้วยซ้ำกับความยากลำบากการที่ ใครคนใดคนหนึ่งนะครับได้ผ่านประสบพบกับกรณีหนึ่งของการที่เผยแพร่อิสลามฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับเราจะ ต้องนะครับไม่ไม่ระทม ลักษณะของผู้ศรัทธานั้นจึงไม่ท้อและก็ไม่ระทม และก็มีความมุ่งหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างมากในการที่จะจะไม่ประหวั่นพรั่นพรึงกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับผู้ที่ศรัทธาพี่น้องที่รักของเราครับไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยลองหันกลับไปดูแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิครับว่าท่านนบีไม่ย่อท้อ นะครับเมื่อหากว่าดังที่เราก็จะจำได้นะครับว่าใน ดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ขอเนี่ยพี่น้องครับ แล้วก็ ในช่วงของการที่ท่านได้ออกจากเมืองตออีฟเนี่ยถ้าหากไม่เป็นการที่อัลลอฮ์จะทรงโกรธกริ้วฉันเนี่ยฉันจะ ก็ไม่ไม่มีความย่อท้ออะไรอีกแล้วนอกจากฉันจะต้อง ทำงานนี้ต่อไปโดยหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์เหมือนกับท่านนบีด้วยครับความหวังที่เกิดขึ้นแล้วนะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปกับซีเราะตุนนบวีเราก็โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.